สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาติดตามผลงานกิ่งทองใบหยกนะคะ อันนี้นาของลุงเป้านะคะ ที่เมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วนะคะ ได้เอาปุ๋ย ใบหยก ชนิดเม็ดแล้วก็กิ่งทองชนิดน้ำนะคะ มาฉีดพ่นแล้วก็หว่าน อันนี้ หลังจากที่หว่านไปแล้วได้20 กว่าวันได้แล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้สภาพ นาจากที่น้ำแห้งๆนะคะ ดูลำต้นข้าวนะคะ ลำต้นยังเขียวสดตั้งอยู่เลยนะคะ เขียวใบตั้งเลยค่ะ นี่ค่ะ สภาพ หลังจากที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเรากิ่งทองใบหยกไปแล้วนะคะ อันนี้พื้นที่แค่2 ไร่ลองทดสอบดูก่อนนะคะ นี่ค่ะ จากน้ำไม่มีนะคะ แต่ต้นข้าวยัง แบบเขียวสดใบตั้งอยู่เลยค่ะ มีข้าวได้ประมาณ20 กว่าวัน น่าจะไม่เกินเดือนนะคะ อันนี้จะให้ดูความสูงลำต้นข้าวนะคะนี่ค่ะ ฝั่งนี้จะปลูกทีหลังฝั่งด้านนู้นใช้เคมีนะคะ อันนี้ปลูกทีหลังนะคะ ให้ดูลำต้น เขาก็สูงใหญ่พอสมควรเลยนะคะ เป็นที่โอเคเลยค่ะ เป็นที่พึงพอใจมากเลยนะคะ หลังจากที่ใส่ไปได้แค่2 อาทิตย์กว่าๆลำต้น สูงใหญ่มากนะคะ เทียบกับฝั่งนู้น ซึ่งลุงเขาใช้เคมีนะคะ เดี๋ยวจะลองเปรียบเทียบกับฝั่งนู้นดูนะคะ ฝั่งนู้นใช้เคมี แต่ต้นจะไม่ได้ใหญ่ไปแตกต่างจากฝั่งนี้เลยนะคะ อันนี้หว่านทีหลัง นี่ค่ะ ฝั่งนี้ที่ว่า20 กว่าไร่นะคะ ใบก็จะเหลืองๆนะคะ ฝั่งนี้ใช้เคมี นี่ค่ะ ลำต้นสูงกว่า ฝั่งที่ใช้กิ่งทองใบหยกของเราได้ไม่เท่าไหร่เองอะค่ะ ออกรวงแล้ว อันนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือใช้เคมีนะคะ นี่ค่ะ ลำต้นเขาก็สูงกว่า ฝั่งนู้นที่เพิ่งหว่าน แล้วก็ ใช้ปุ๋ยของเราไปได้แค่ไม่เท่าไหร่ สูงกว่าหน่อยเดียวเองลำต้นนะคะ ซึ่งฝั่งนู้นแค่เพิ่ง หว่านข้าวไปได้ไม่น่าจะไม่เกินเดือนนะคะ แต่ใช้ปุ๋ยของเราไปประมาณ20 กว่าวันได้ สภาพต้นยังสูงใหญ่ เกือบจะเท่าฝั่งนี้เลยนะคะ ซึ่งฝั่งนี้ปลูกมานานมาก แต่ฝั่งนี้จะใช้เคมีนะคะ ค่ะแมลงก็จะบินเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ฝั่งนี้ ซึ่งฝั่งนู้นไม่มีแมลงเลย นี่ค่ะ ฝั่งนี้แมลงเพียบเลย นะคะ อันนี้ข้าวก็เริ่มออกใบแมลงเพียบเลย ดูจาก เมล็ดข้าวแล้วเหมือนจะไม่ค่อยแมลงบิน ข้าวไม่ค่อยเต่งนะคะ จะ รู้สึกว่ามันจะ รีบๆหน่อยนะคะ ไม่ค่อยเต่ง นี้จะเปรียบเทียบระหว่างใช้ปุ๋ยของเรากับเคมีนะคะ แล้วก็ยอดเนี่ยค่ะ ก็จะมี แมลง มาเกาะทำรังแล้วก็ ยอดเขาจะเหลืองๆนะคะ อันนี้คือฝั่งนี้ใช้เคมี นี่ค่ะ จะโดนแมลงกัดกินเยอะเลยนะคะ แล้วก็จะเหลืองๆแห้งๆ ซึ่งของเราใบจะเขียวสด นี่นะคะ ฝั่งนี้ใช้เคมี ส่วนฝั่งนี้ใช้ปุ๋ยของเรานะคะ เริ่ม เดินไปสำรวจตรงกันดีกว่า นี่ค่ะ ฝั่งนี้2 ไร่นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมีเทคต่อไปนะคะ